มาพี่น้อง สาวมนต์มาแกงหน่อไม้สู่กินพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อเพิ่นจะเพิ่นใส่หยังไปแหน่จนสิแล้วแล้วเขาจังมา
อะไรใส่ยังนะต้องแต่ปลาแดกนั่นแหละ
เด้ อืม
อืมขาหมอพดอยู่นี่
อืม
ใส่หมกบวบใส่เห็ด
อืม แซ่บเนาะเนาะ
มาพี่น้องจ้า
อืม
เสร็จแล้วแล้วก็หาหมองกินข้าว กินหมองใดก็บ่คักบ่คือนั่งกินตามเดินพี่น้อง
<laughs>
<laughs> มาสบายดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ
อืม
มาเด้อ แกงหน่อไม้คนละถ้วยกะถ้วยไผถ้วยมัน
อืม เดี๋ยวห้องขาก่อน เออ
แซ่บขนาด อืมแมงวันขอร้องอย่ามาตอม
อืม
สิกินข้าวบ่แซ่บ
ขอขอนั่งยังย่อแล้วข่อยบ่มีอันนี้เด้อพี่น้อง
จ้างก็ไม่ยอมป้า
สบายดีครับ บ่หยังดอกขอขอโทษขอพี่น้องแล้ว ข่อยก็แบบว่าอยากซิมซื่อน่ะ
ฟังขี้เหียเด้อนางแบบนะ
มีตังค์อยู่บ่
ยกคนงานเพลงอยู่ มันอีเมลร่างสวยอ่ะ อืม แซ่บเลย แกงหน่อไม้ทุงแต่ว่ามันแซ่บพี่น้อง มันอ่อน เหยียบยัง พอดีบ่ายสามโมงพี่น้องกินข้าว คือมานั่งกินอยู่เนี่ยบ่แม่นหยังเด้อลบเสียงเพลง
อืม
วันเสาร์เขามาปาร์ตี้กัน
อืม เออพี่น้องนั่งนี่ก็โอเค ดวงมากไหมแม่ น้ำกับแย่กับเขาบอกว่าแบบ
มาจากหลินคลองเฮือนน้อย
อืม
เอาโก้ออกไป ถือเขาให้เลย
ไป อันนี้แนวใส่มือถือข่อยเลยพี่น้องก็ข่อยสิพาย งั้นก็กับมือถือข่อยมันเก็บง่าย ยัดใส่กระเป๋าโลด ในตัวของเนี่ย
จกเองบ่เป็นบัดเดี๋ยวนี้
เอา
เป็นหยังคือมักใส่ให้เขาเว้าให้เถอะบ่
เอามันก็เกี้ยงเนาะคันพ่อไปเฮ็ดจังซี่เนาะขึ้นเบิ่งนั่นน่ะเนาะพี่น้อง คันจกมาไว้นี่มันก็ง่ายเนาะ
นมกล่องนึงอะถอกใส่ถ้วย
อืม
ก็สิทางใส่
เอานมกล่องนั้นพอบอกจะเอาเอาน้ำลูกบ่ได้เอาไว้บ่
มันเอามาคืนฉันแล้ว คืนแล้วเขาตั้งไว้สงสัยแม่นเอาไปอีกบ่ จากหัวมันนะ
ไว้เขากินน่ะแหละเสียดายไปจ่อเล่น เป็นเงินเป็นคำ กล่องหนึ่งก็สิบเก้าบาท ครับ ฟังเสียงมันเนียนไปนำ
เพื่อนสติมเราตัดใหม่
อืม
เขาเห็ดโตเห็ดต่างขาย
อืม เอามัน ต่อไปนี้ขึ้นแล้ว เจ้าน้อยขึ้นนองามเด่น ขึ้นไม่แบบ
บ่ได้กินเทิงยังได้พี่น้องไอ้แกงใหม่
อืมครับ นั่นน้ำไม่ถุงเลย ยังแสบเพื่อ น้ำไม่ถุงมันมาแก่แล้วถือเครื่องปรุงไปมันก็แสบเพื่อเอาเนาะ เอามาขา อืมตักยากแท้เนาะ โอ้ลมมา ไม่แห้งหนังหัวยำๆ ลุงหำเราเห็นเจ้าแกง เราคืออยากเราว่ามันหอมเราตักไปช่วยหน่อยนึง
อืม เอาไปตักกินเลย
อืม
แกงอะไร
ปล่อยก็ตักเอาหน่อยพี่แหละ บ่ได้ มันยังจะอิ่ม ผู้เจ้าเขาได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวผู้เจ้าไปแสดงละครอีกว่าท่าน <laughs> เบาเป็น มันจะคว่ำ ว่าเข้าใจว่าน้องอยู่เบสคลิปนะ
พอเราปวดหัวแสบปวดหัวเรา นอนดึกนำเมื่อคืน
มันนอนจุ่มขึ้น
ตีสอง
คือโทรศัพท์ เห็นมือถือ
ถือโทรศัพท์
อืมกินมัดสวยดีแล้วใส่ได้ แซ่บนะ อืม เจ๊กี้ อย่านั่งกันหาเมื่อไหร่เขาจำได้ทำแม่เขาเอาใบพริกเยอะ มาใส่อย่านั่งแก้นอย่านั่ง จำได้ก็เป็นเล็กน้อย เก็บใบพริกกับแม่ในเรื่องครับเอาเอาใบมันไปเห็นอย่างเขาว่ากินในมันกินหน่วยมันบ่ แม่อย่ามาใส่แกงน้องใหม่อะไรเนาะเป็นยังไงเราก็ไปยึดเอาคือยังยึดอย่านั่ง
เผ็ดเนาะ
อืมนี่นะโอเคเนาะ
อืม สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปพอกัน
เอาพี่น้องกินเขาวแล้วก็ล้างนะพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้เบิ่งมันบ่ จังสิว่าล้าง
เอา ก็เฮ็ดให้เบิ่งแหล้วกินแล้วก็ล้างแล้วก็เมียนแหล้วสิให้ผู้ใดเมียน
เออ ล้าน อันนี้ก็มากวนนี่แหละพี่น้องนะ
ก็มามอมมามัมอยู่ที่นมกุมาร
บ่บ่บ่ให้กินนมเด้อเอานมไปเล่นแล้วบ่มีหมดแล้ว
อ่า
อืม
บ่ต้องไปสนใจมัน เออ เออ
อืมมาจบคลิปน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง มาเฮ็ดเฮียนแม่แล้วก็ล้างให้เพิ่นน่ะนะพี่น้อง อืม
ให้เพื่อนใครก็ล้างทั้งนั้นแหละ เฮาเฮ็ดแล้วเฮาล้าง
เออบ่แม่นว่าถิ้มไว้เพิ่นล้างเนาะ
เหม็นสไลด์เด้
เอาก็สิว่าเหม็นซันไลต์บัดนี้
จัก
ซัน
สไลด์ยังคือเหม็นเถอะวะ
ซันไลต์ก็หอมกว่าดอก <laughs> ว่าเหม็น
จะอ้วก
บ่ถูกกลิ่นมันบ่
อืม ใส่สไลด์บ้ากหลายกับบ่เป็นฟองเนาะน้ำมันนี่เนาะ
อืม
เปลืองเปลืองเลย
คันแม่นคันแม่นน้ำอยู่อั่นฝั่งไทยเนาะ ใส่นิดเดียวแล้วมันยั่วเลยเดะ
แม่น เปลืองถ้าเป็นในซักผ้าก็เปลืองแฟบ ถ้าน้ำเป็นอะไร มันเป็นกรด
สบู่คือกัน ถูใส่โตไว้นี่น้ำโลนขันเดียวนี่ มืดเอาเลยเดะ ก็สังเกตว่าอาบน้ำเรือนอีแม่ บัดบัดบัดเราโลนอยู่อั่นทางไทยน่ะจนหมดคุน้อยก็ยัง สมมุติ <laughs> ยังได้รู้สึกว่าร่อนน่ะนะ อันนี้สามขันรู้เรื่องเลยร่อนแล้ว โอ้ยไงเด้อพี่น้องเด้อแม่เลาเฮ็ดอิหยังล่ะบุ อ่ะโอเคเนาะแม่เนาะ
อืม
เพิ่นล้างไปพี่น้องเอ้า มันก็จะมาจบคลิปนำเพิ่นนั่นแหละ อยากให้พี่น้องเห็นว่าเออเฮากินเฮาหยังแต่กี้ข้อยบ่เคยมาถ่ายแบบนี้ดอกวันนี้มันมีคนถามพี่น้อง ข้อยก็เห็นจั่งซี้ล่ะกับนางมนต์ตลอดเวลามาเฮ็ดคลิปเฮ็ดครับแล้วเราก็ล้างเอาไว้ให้แม่ให้อ้ายมาล้างเนาะพี่น้องโอเคครับแม่
อืมสร้างภาพซะหน่อยเนาะ